สวัสดีครับผมเอกนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะ มาสอนวิธีการเอาเฟืองโซ่มาใช้งานอ่ะนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเลยว่ามันจะเอาออกมาจากไหนนะ เฟืองโซ่ โอเค เมื่อเราเปิดโปรแกรม SolidWorks ขึ้นมานะ ก่อนอื่นเลย ไอ้เฟืองโซ่มันจะอยู่ใน ในตรงนี้ใน Add-in ให้เราไป Option ตรงนี้นะ แล้วก็ Add-in เราแป๊บหนึ่ง แล้วก็ให้เราติ๊กไอ้ตัว Toolbox ตัวนี้นะ ติ๊กเครื่องหมายถูกทั้งสองอันเลยก็ได้ ต้องมาติ๊กตรงนี้ก่อนนะ ไม่งั้นเราจะไม่ไม่เห็น Toolbox เนี่ย SolidWorks Toolbox Utility โอเค เมื่อเมื่อเราติ๊กแล้วก็ เวลาเราจะเอามันมาใช้งานเรามาตรงตรง Design Library นี่นะ แล้วก็ Toolbox มันจะมีตรงนี้ เนี่ย Toolbox เราก็คลิกเข้าไปเลย มันมันมีเยอะมากเลยให้เราเลือกเลือกเป็น อย่างผมจะชอบใช้ตัว เจ ไอ เอส กับ ไอ เอส โอ ลองเดี๋ยวผมจะเลือกเป็น เจ ไอ เอส นะ เนี่ยมันก็จะมีแบบมีนัทมีสกรูมีอะไรเยอะไปหมด เฟืองอยู่ไหน เดี๋ยวเราจะเนี่ย power transmission ตัวนี้จะเป็นเฟือง มีแบบเฟืองโซ่แล้วก็แบบแบบเกียร์นะ เดี๋ยวเราจะลองเอาตัวตัวนี้มาใช้งาน เฟืองโซ่นะ เดี๋ยวจะเลือกเป็นอันแรกแล้วกัน เวลาเราจะเอาออกมาใช้งานก็คลิกขวา create part นะ ตัวนี้ เนี่ยก็คลิกเลย โอเค ทีนี้ ตรงนี้จะเป็น chain number ก็คือโซ่เบอร์อะไร สมมุติผมเลือกเป็นเบอร์ สี่สิบละกันนะ มันก็จะมี type A type B ถ้าเกิดเราดูตารางมันก็จะมี type A type B อันนี้ type A มันจะเป็นแบบนี้ สมมุติเราเลือกเนี่ยตรงนี้ type A type B อันนี้เป็นเป็นจำนวนแถวของมันนะ อันนี้สองแถว นี่อะไรเงี้ย เราเลือกเป็นแถวเดียว อันนี้เป็นจำนวนฟันมัน สมมุติผมจะเลือกสักยี่สิบฟันอะ เบอร์สี่สิบ ยี่สิบฟันเนี่ย โซ่ตัวนี้เบอร์สี่สิบ หนึ่งแถวเป็นยี่สิบฟัน Type A ก็จะไม่มีดุม สมมุติเราเลือก Type B เนี่ยมันก็จะมีดุมออกมาแบบนี้ ทีนี้สมมุติเราเลือกตัวมีดุมแล้วเราเอาไปใช้เลยยังไม่ได้นะเราเอ่อเพราะว่ามันจะเป็นแบบ มันไม่ standard นะ เราต้องไปหา standard มา standard เราก็เอามาใส่เนี่ย hub diameter overall length อะไรเงี้ยความยาว เราต้องใส่ตามตารางนะ มันถึงเวลาเราสั่งสำเร็จรูปมามันจะได้ถูกต้องนะตารางแล้วก็ เอ่อเนี่ยตารางมันจะเป็นแบบนี้สมมุติว่าเนี่ยผมใช้เบอร์สี่สิบ เมื่อกี้ยี่สิบฟันเป็น Type B Type B เป็นตัวนี้อันนี้เป็น Type A ฝั่งนี้ Type A อันนี้ Type B เบอร์ยี่สิบนะ นี่ มันก็จะบอกว่า pitch เท่าไหร่ โอ ดี เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะ min max bore ต่ำสุดสูงสุดอะไรเงี้ยมันบอก ต่ำสุดสิบห้าสูงสุดสี่สิบห้าเนี่ยมันก็จะบอก min max อยู่ Hub diameter เราเลือกตัวยี่สิบใช่ป่ะ hub hub diameter มันเท่าไหร่ นี่ hub มันหกสิบเจ็ดยาวยี่สิบห้า โอเค เราก็มาที่ SolidWorks Hub diameter เท่าไหร่เมื่อกี้นี้ลืม Hub diameter หกสิบเจ็ด Hub length ยี่สิบห้าโอเค อันนี้หกสิบเจ็ดแล้วก็ใส่ไปหกสิบเจ็ดกด enter มันก็จะเล็กลง อันนี้ยาวยี่สิบห้ากดเราใส่ไปยี่สิบห้ากด enter เนี่ยมันก็จะสั้นลง ประมาณนี้นะ เสร็จแล้วทีนี้เอ่อเราจะเลือกเป็นแบบนี้ไปก็ได้แล้วค่อยไปเจาะรูเองหรือให้มันเจาะรูให้ก็ได้นะ เอ่อเนี่ยเราใส่ลิ่ม อันนี้เป็น diameter เราจะเจาะสักเท่าไหร่ สมมุติยี่สิบห้านะ เนี่ยรูนี้ก็จะเป็นยี่สิบห้าแล้วใส่ ใส่ลิ่มเป็นสองแบบได้ด้วยแบบเนี่ยเรากดใส่ลิ่มไปเป็นร่องลิ่มแบบนี้นะ หรือ นี่เลือกแบบนี้ใส่เป็นสองทางแบบนี้ เอาเลือกเป็นอันเดียวแล้วกันแบบนี้ โอเค เนี่ย เวลาเราเลือกเสร็จเลือกจากไอตัวแคตตาล็อกอะแล้วเราก็เอาค่าจาก standard ตัวนี้มาใส่ใน SolidWorks มันก็จะ generate ให้เราเป็นแบบนี้นะ พอเราได้แล้วแล้วก็คลิกถูกไป อันนี้ sprocket ที่ใช้งานกับ โซ่เบอร์สี่สิบนะ เนี่ยเป็นแบบนี้เราไม่ต้องไปทำอะไรมันอีกเพราะว่า เราเลือกมาจาก standard มันแล้วไง แบบนี้ เราก็เอาไป mate ใส่โซ่ใส่อะไรได้เลยนะ อันนี้คือการเอาไอ้ตัว sprocket โซ่เบอร์สี่สิบมาใช้อ่ะนะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ เสร็จแล้วก็เนี่ยเราก็ใส่ material เป็นอะไรเราก็ใส่ไป ใส่ material แล้วก็ save save เอาไว้ที่ไหนก็แล้วแต่เรานะ เดี๋ยวผมจะ save ไว้ก่อนนะ เอ่อ โอเค ไว้ตรงนี้ อ่า เซฟเป็นชื่อนี้เลยแล้วกัน นี่ มันก็จะอยู่ในโฟลเดอร์เมื่อกี้เนี่ยนะ เวลาเราเปิดมามันเอ่อ part มันก็จะอยู่ในโฟลเดอร์โฟลเดอร์นั้นแหละ ทีนี้ สมมุติว่าเอ่อ แต่ว่าเราเราต้องไปมามาตรงนี้ก่อนมา option มันมีอีกอย่างหนึ่งเวลาเราเปิด เอ่อเวลาเปิดมาบางที ไอตัวชิ้นงานมันจะเปลี่ยนไฟล์มันจะเปลี่ยน เปลี่ยนรูปร่างจากที่เราโหลดเป็นเป็นแบบนี้มันอาจจะไม่มีรูหรืออะไรอย่างนี้ เพราะว่ามันจะไปอ่านค่าใหม่ เดี๋ยวนะให้เรามาตรงนี้ option เอ่อ file location อยู่ไหนเอ่ย file location ชึบชึบไม่ใช่ file location เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง โอ้ค้าง เนี่ยให้ให้เรามาตัว Hole Wizard Toolbox ตัวนี้นะ อ่าให้เราติ๊กติ๊กตัวนี้ออก ไม่ไม่งั้นมันจะอ่านไฟล์ที่อยู่ในฐานข้อมูล Data ของ SolidWorks มันก็จะจะเป็นเอ่อ ไม่ไม่เป็นแบบรูปนี้มันจะเป็นแบบอันเริ่มต้นค่า default นะของ SolidWorks ให้ติ๊กตรงนี้ออก มาเข้าที่ตรงนี้เอาใหม่ Option เนี่ยแล้วก็มาที่ Hole Wizard Toolbox ตรงนี้ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันจะโชว์หน้านั้นขึ้นมา นี่หน้านี้แล้วก็เอาเครื่องหมายถูกตรงนี้ออกนะ แล้วก็กดโอเคไป part ชิ้นนี้มันก็จะอยู่ในโฟลเดอร์ที่เราเซฟ เอ่อเวลาเราเปิดขึ้นมามันก็จะอยู่ในโฟลเดอร์นั่นแหละ นะ โอเค ประมาณนี้ นี่คือการเอาไอ้ตัวนี้มาใช้นะ เฟืองโซ่เบอร์สี่สิบ โอเคก็มีที่ประมาณนี้นะ วันนี้คือมีน้องถามเข้ามาผมก็เลยเอ่อ เอามา ใช้งานให้ดูว่ามันเอาออกมาจาก Toolbox ยังไงนะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะ ขอบคุณมากครับ